ชัวร์ครับคุณผู้ชมครับผมมาถึงแล้วครับกิจกรรมแรกครับนั่นก็คือผางามลอยฟ้าแต่ผมคิดเองว่าผางามเหินหาวไม่รู้พูดไปได้ไงจริงๆแล้วคือผางามลอยฟ้าแล้วที่อยู่ข้างๆผมนั่นก็คือคุณณัฐพุทธคุณ
ณัฐพลครับ
ณัฐพล
ครับ
แล้วที่สำคัญครับ คุณพี่เอครับมาที่นี่เนี่ยคำว่าปลอดภัยเป็นเรื่องของสิ่งสำคัญที่สุดของที่นี่
ถูกต้องครับก็ปลอดภัย 100% นะครับคุณพ่อคุณแม่สบายใจได้เลยครับ
อย่างที่บอกครับคุณผู้ชมครับอุปกรณ์ที่เนี่ยสำคัญที่สุดครับก็คือเรื่องของความปลอดภัยมาที่นี่ไม่ต้องเตรียมอะไรเลยครับเตรียมเรื่องเสียวกับเรื่องใจไว้เรื่องความ safe เรื่องความปลอดภัยนั้นที่นี่เขารับประกันครับเขาบอกว่า 100%
เป็นยังไงบ้างครับ เจอตัวแรกของเราไปผางามลอยฟ้าครับ
สุดยอดครับ
ครับ
จริงๆอ่ะ คนดูเขาไม่รู้หรอก อันนี้เล่น2 ครั้งไงเขาจะเอาภาพให้ท่านผู้ชมเห็นไง
ครับ
ผมจะต้องเดินจากนู่นขึ้นมาเนี่ย
เหนื่อยเป็น2 เท่าเลยนะ
เหนื่อยตรงนั้นแหละ
อ๋อครับ
อันนี้ไม่เท่าไหร่
ครับ
ระดับความเสียวอยู่ที่ประมาณสัก2
ครับผม
จาก 10อันนี้แต่ว่าถ้าเป็นน้องๆเนี่ยผมว่าอันนี้น่าจะตื่นเต้น
ครับ
แต่ด่านอันนี้แต่อันเนี้ย ผมว่านะ อันนี้เขาเรียกอะไรครับอันนี้
อันนี้คือ Sky Coaster ครับหรือเหินฟ้าผางามครับเป็นชิงช้ายักษ์สูง 10.5 เมตรครับ ถ้าพูดถึงระดับความเสียวผมให้ไป 9.5 เลยเอา
ฮะ
ใช่
จาก 10เนี่ยนะแล้วมาให้ผมเล่นอะไรแค่2ก่อน
ก็2ก่อนแล้วก็นี่ครับเตรียมความพร้อมแล้วเราก็ขึ้นไป 9.5 เลย
โอ้ เอาละครับคุณผู้ชมครับ เขาบอกว่ามีความยากระดับ 9.5 จาก 10 เช่นเดิมครับอุปกรณ์ป้องกันครับจะต้องเป็นอุปกรณ์ที่มีความปลอดภัยสูงนะครับเป็นอุปกรณ์แบบเดียวกันกับการใช้การปีนป่ายหน้าผานั่นเองนะครับโอ้ล็อกถึง3ชั้นรับรองเลยครับว่าปลอดภัยอย่างแน่นอน
สู้ๆนะครับ
เว้ย ว้าว เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็มาอยู่กิจกรรมที่3นั่นก็คือ
ทาซานทัวร์ครับ ผจญภัยบนยอดไม้ทั้งหมด4ด่านครับไปแบบทาซาน
ไปแบบทาซานผจญภัยบนยอดไม้นั่นหมายความว่าเราจะต้องอยู่บนพื้นที่ที่สูงมากแล้วก็สามารถที่จะเห็นทิวทัศน์และยอดไม้เนี่ยจากข้างบนไปสู่ข้างล่าง
ใช่แล้วครับ
เนี่ยความเสียวของด่านนี้เป็นไงครับ
ความเสียวของด่านนี้แหละครับก็เรียกว่าสบายๆครับออกเดินทางไปเหมือนกับทาซานครับ แล้วเราจะมีรอกส่วนตัวให้นะครับแล้วก็เกี่ยวไว้กับสลิงอย่างนี้เลยครับ
ที่เราจะ เกาะกับสลิงแล้วก็จะไหลไป
อ๋อ
อันนี้ก็จะเป็น
ครับ
เขามีการซ้อมกันก่อนไม่ใช่ว่ามาถึงปุ๊บก็จะเล่นได้เลยนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าจากตรงนี้ถึงพื้นดินเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงมากประมาณได้ไหมครับว่าสักกี่เมตรจากพื้นดินขึ้นมา
ประมาณ 12 เมตรครับ
12 เมตรก็เท่ากับ อุ้ยห้องนอนผมเองเพราะว่าเพดานผมก็12 เมตรเหมือนกัน
12 เมตรเลย
พูดเล่นครับพูดเล่น
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
นี่ก็คือขั้นตอนการสาธิตเอาละครับอันดับแรกก็คือ
นำรอกใส่เข้ากับสลิง
นำรอกใส่เข้ากับสลิงหลังจากนั้น
ก็มือข้างที่ถนัดนะครับที่ใส่มือข้างที่หนาที่สุดนะครับ
ข้างที่หนาที่สุด
ไว้ด้านหลัง
จับสลิงไว้ด้านหลัง
ค่อยนั่งลง
แล้วค่อยนั่งลง
มือซ้ายครับ ที่ตัวเส้นสีดำ
มือซ้ายจับเส้นสีดำไว้
ก็ห้ามนะครับห้ามจับหน้ารอก
ห้ามจับหน้ารอก
ถ้ารอกของมันจะหนีบมือเรา
อ๋อ หนีบมือเรานะครับใครจะทำอย่างนั้นล่ะครับ โอเค ปึ๊บ
คุณต๋องนะครับเดี๋ยวผมรออยู่ปลายทาง
จับนี้ไว้นะครับ โอเค ค่อยๆปล่อยให้ไหลไปครับปล่อยไหลไปเลยปล่อยไหลไปเลยก่อนเลยก็ได้ครับ
ครับ
หลังจากผมได้การทำการฝึกซ้อมมาประมาณ3 เดือนนะครับทั้งทฤษฎีและปฏิบัติแล้วเนี่ยณวินาทีนี้ผมพร้อมแล้วครับแต่ขอบอกเลยนะครับว่า ด่านนี้หรือกิจกรรมเนี่ยใครบอกไม่ใช้แรงใช้แรงเลยโดยเฉพาะมือขวาเนี่ย อ้าวเดี๋ยวไปดู ว่าจะไปได้สักกี่นะ เอาละครับผ่านมาแล้วครับหนึ่งครับต่อไปครับจากทางนี้ไปทางนู้นคือด่านที่สอง ครั้งแรกอาจจะไม่ชินแต่คราวนี้ขอบอกเลยว่า ว้าว เขาบอกว่าไม่ต้องเบรกเท่าไหร่เดี๋ยวจะปี๊ดให้ดู โอ้โห คุณผู้ชมครับ แม่เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่น่าสนใจเลยทีเดียวตอนนี้ผมมาอยู่ท่ามกลาง ขุนเขาแสงโอ้โหสีเขียวแล้วบรรยากาศบอกได้เลยว่าสุดยอดจริงๆแล้วก็ตรงนี้แน่นอนเห็นเรือแบบนี้เห็นกัปตันเรือแบบนี้น้ำแน่ๆเปียกชัวร์ชัวร์ 100% โอ้โหด่านนี้เขาบอกว่า อะไรที่เป็นเกี่ยวกับน้ำผมว่ายังไงก็ต้องเหนื่อยนะ
มันเหนื่อยหรือเปล่าโอ้แต่ลงน้ำเนี่ยมันก็ชุ่มฉ่ำครับช่วยลดคลายความเหนื่อยไปได้ระดับหนึ่งเลยนะ
ไปดูอันแรกกันเลยไป
อันแรกเลยครับ
จ้า
อย่า
ไม่เหนื่อยอย่างที่คิด แต่เหนื่อยกว่าที่คิด โอ้มีวัดของ และนี่ก็มาถึงกิจกรรมสุดท้ายของบ้านผางามนั่นก็คือ
ครับผจญภัย10ด่านเชือกครับหรือ Rope Challenge ครับ
ผจญภัย10ด่านเชือก กิจกรรมตรงนี้เนี่ยสร้างขึ้นเพื่อ
เพื่อใช้ในเรื่องของการพัฒนาเรื่องทีมครับครับใช้ team building อย่างเดียวเลย ก็จะเราพาพี่ๆนะครับมาเป็นทีมอย่างนี้เลยครับ
โอ้เป็นไงครับ แล้วก็หลังจากที่เราได้ร่วมกิจกรรมของที่นี่มาเหน็ดเหนื่อยมาปั๊บ จบด้วยวิวทิวทัศน์อันแสนสวยงาม แล้วขอบอกเลยนะครับ ช่วงเดือนตุลาเดือนพฤศจิกาแล้วก็เดือนธันวาเนี่ย ที่เราเห็นเขียวๆด้านหลังเนี่ยจะเต็มไปด้วยสีขาวครับ สีขาวคืออะไร สีขาวคือหมอก โอ้โหเขาถึงบอกว่าทะเลหมอก
ใช่ครับใช่ครับ
แม่
ก็เปรียบไว้ครับบอกว่าทะเลหมอกเปรียบเหมือนกับลมหายใจแห่งขุนเขา
นี่ ถึงได้โอโซนดีๆที่นี่ไง
ใช่แล้ว
นะครับ แล้วมีกับแก้มเหรอครับ
โอ้กับอันนี้เป็นดอกไม้ประจำจังหวัดปราจีนบุรีครับ
นี่ครับ
นี่ครับ
ดอกไม้ประจำจังหวัดปราจีนบุรี เรียกว่า
ดอกปีบครับผม
ดอกปลีบ อุ้ยหอม
หอมครับ
หอมเหมือนดอกมะลิเลยอ่ะ
ครับก็ขอต้อนรับทุกท่านนะครับอย่าลืมมาเที่ยวจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ
ครับ แล้วก็ที่สำคัญครับ ใครอยากจะสูดอากาศโอโซน อันดับที่ 7 ของโลกอยู่ที่ประเทศไทยเรานี้เอง นั่นก็คือบ้านผางามสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ครับ